สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ค่ะ ถึงคาบสังคมอีกแล้วพบกับคุณครูวิรงรองคันทิกอีกเช่นเคยค่ะ ครั้งที่ผ่านมานักเรียนได้ชมวิดีทัศน์เกี่ยวกับพุทธประวัติ แล้วก็ทำใบงานกันไปแล้ว ไม่ทราบว่าเด็กๆคนไหน จดจำเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติหรือว่าประวัติของพระพุทธเจ้า ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานกันได้บ้างคะ เยี่ยมเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่ยังจดจำไม่ค่อยได้ ไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้คุณครูมีสรุปพุทธประวัติ มาฝากกันอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เราจะไปชมคุณครูขอย้ำให้นักเรียน ฟังกันอีกครั้งว่าเมื่อเรียนเนื้อหานี้จบแล้วเนี่ย นักเรียนก็ต้องสามารถบอกพุทธประวัติ หรือประวัติของศาสดาที่ตนนับถือได้ เอาละ เราจะไปชมสรุปพุทธประวัติพร้อมๆกัน ไปชมกันเลยค่ะ พุทธประวัตินั้นก็คือประวัติของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธเจ้านั้นเป็นศาสดาของพระพุทธศาสนา ประสูติพระพุทธเจ้านั้นทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้า พระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา อ่านตามคุณครูนะคะ พระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา ประสูติเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ณ ลุมพินีวัน ใต้ต้นสาละ อยู่ระหว่างกรุงกบิลพัส และเทวทหะ เมื่อประสูติได้ห้าวันได้มีการเชิญพราหมณ์มาร่วมพระราชพิธีในการขนานพระนาม ซึ่งได้มีการทำนายพระลักษณะ และก็เฉลิมมงคลพระนามพระราชโอรส พระนามว่าสิทธัตถะ สิทธัตถะ เมื่อประสูติได้เจ็ดวันพระราชมารดาของพระองค์ก็สวรรคตหรือว่าตายนะคะ จึงอยู่ในความดูแลของพระนางประชาบดีโคตมี พระนางประชาบดีโคตมีนี้ก็เป็นน้าของพระองค์นั่นเองนะคะ เมื่อพระชนมายุได้สิบหกพรรษา ทรงอภิเษกสมรสหรือว่าแต่งงานกับพระนางยโสธราหรือพิมพา ต่อมามีพระโอรส พระนามว่าราหุล เจ้าชายสิทธัตถะทรงพบว่าทุกอย่างบนโลกนี้มีทั้งความเจ็บปวดความทรมาน จึงตั้งพระทัยว่าพระองค์นั้นจะแสวงหาหนทางในการดับทุกข์เพื่อจะได้ช่วยมนุษย์ทั้งหลาย พระองค์จึงตัดสินพระทัยในการออกผนวด ในคืนหนึ่งใกล้รุ่งพระองค์ก็เสด็จมาถึงริมฝั่งแม่น้ำ แล้วก็ตัดสินพระทัยออกผนวดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครั้นออกผนวดแล้วพระองค์ก็แสวงหาหนทางในการดับทุกข์เรื่อยมา จน ท้ายพระองค์ก็สามารถตรัสรู้ ได้ตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก หลักธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นั้นเรียกว่าอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ พระองค์ตรัสรู้ณใต้ต้นโพ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมแคว้นมคธ ตอนนั้น อายุหรือว่าพระชนมายุของพระองค์ สามสิบห้า พรรษา หลังจากตรัสรู้แล้วนะคะ พระองค์ก็เผยแผ่หลักธรรมคำสอนอยู่เป็นเวลา สี่สิบห้า ปี จนกระทั่ง เมื่อพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา พระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานณสาลวโนทยาน เมืองกุสินารา ตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ขณะพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ค่ะ ชมกันไปจบแล้ว นักเรียนสังเกตไหมคะว่า ทั้งเหตุการณ์ประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานนั้น เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วัน เดือนที่ตรงกันก็คือขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ใช่ไหมคะ ซึ่ง ต่อมาขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนั้นก็จะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันหนึ่งที่ชื่อว่าวันวิสาขบูชานั่นเองค่ะ และในวันนี้ คุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำโดย เด็กๆนั้น บอกพุทธประวัติให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ ทำอย่างไรเอ่ย อัดคลิปวิดีโอ ความยาวสักไม่เกิน สองนาที หนึ่งถึงสอง นาทีพอค่ะ แล้วก็ ส่งมาในไลน์ห้อง แต่ละคนแต่ละคนนะคะ อัดคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับ พุทธประวัตินี่แหละ เอาพอเข้าใจ ค่ะ คุณครูรอชม เด็กๆนำเสนออยู่นะคะ อย่าลืมค่ะ ส่งมาค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้คะแนนด้วย สวัสดีค่ะ